เฮ้ยเฮ้ย
เราเคยเจอกันหรือเปล่าพี่
นั่นน่ะสิ เรื่องไหนเนี่ย
รอบนี้ผมบอกเลยผมเอาจริงด้วย
เอ้ยมา
เอา
เอาจริงว่ะ
แหกคนด้วยครับ
ถ้าเมื่อกี้ผมไม่มีถ้าผมมีปืนที่ไม่ใช้ขานะผมให้หมดแล้วน่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มัน
ผมพูดมา
ทำไมกูมองเห็นตัวกูเองวะ
ผมพูดมากมายเขาแบบเท่าเดิม
ไอ้เนี่ยจัดให้เด็กมันดูไอ้เนี่ย
เออพี่พาผมลงไหนขอแบบไม่ค่อยมีคนพี่ให้ผมเกิดก่อน
ไม่ค่อยมีคน
ไอโอมึงบอกดิมันไม่ได้มันผ่านบ้านเกิดพี่มันไม่ได้ไง
เฮ้ยตรงนี้มันบ้านเกิดบ้านเกิด
คือเราไปคือไป ยิงเลยใช่ปะ ได้พี่ผมก็พร้อมอยู่เสมอถ้าผมได้ปืนดีนะ
จัดไปลงไปผมวาง M4 5 ดาวให้แล้วเพื่อน
มันผ่านเมืองนี้มันไม่โดดไม่ได้ไง มันน่าจะหลบตึกสามตัว
เลย
โดนแย่งด้วย AK มาพี่ผมเกิดละพร้อมละ
ไปเด้พาเด็กกันไปตึกหน่อยเด้มันพร้อมแล้ววะ
มันตึกเจ็บหนักว่าถ้าโยนระเบิดได้ได้ตัวหนึ่ง
ตึกไหนวะ
ตึกมาร์คสองเลยมันนอนอยู่ผมยิงสไนโดนมันนอนเลย มันเข้าไปข้างในละ
ไอ้เหี้ยตกใจ
มันกำลังวิ่งมาซ้อนเพื่อนอีกตัวหนึง
เอาไงดิเราจะลุยไหม
มีกี่ตัวพี่ถ้ามีตัวเดียวผมเอาเลยนะ
เอา
สาม
ไอ้เหี้ยมึงเล่นโซโล่หรือไงมึงจะเอาตัวเดียวเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บพี่โคตรเจ็บ
น็อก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 
เอาปะล่ะเอาปะล่ะไปดิ
น็อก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  ปั๊มยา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 
เจ็บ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  น็อกไหมเอ้ยสวย
เหลือตัวเดียว
ซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อน
เหลือตัวเดียวนะตัวเดียวนะตัวเดียวนะเล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อยเล่นหน่อย มียาไหมนะพี่อ่ะ
มี
เห็นนอกมา
มันน่าจะอยู่ชั้นบนปะ
น็อกมันบนคน มาละ
ข้างนอกเหรอ
นี่นอก
หมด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 
ครับครับครับ นี่มีย้ายผมมั้งวะ
มีเนี่ยยามี
หมดแล้วมาที่เดียว
น่าจะมั้ง
ผมไม่ชอบคำนี้เลยพี่
<laughs> กูวางไว้ก่อน
รู้สึกคำว่ามังนี่มันน่ากลัวนะพี่จริง
โอ้ยโอ้ยมาแล้ว
มีไหมมีเหรอพี่
ที่เขียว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 
ตีนึงเหรอ โอ้ยเมื่อก่อนหนึ่ง แป๊บนึงนะผมไม่ได้ไปนะ
แต่ตัวสไนข้างบนล้มเหลือแต่ตัวข้างนอก
มันล้มเหรอยิงไปเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ล้มอยู่ข้างบน
โอมพี่ขึ้นบนเขานะ
ผมจะขึ้นเขากับพี่ <laughs> ผมก็เขียนที่แหละ นั่นตรงไหนตรงไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มีข้างในตัวข้างล่างตัว
อยู่กับผมมีตัวหนึ่งบนหอคอยเขียว โดดมาหาผมแล้ว มาร์ค10ตัว
ว่าหาคนเนี่ย
ตัวโล่อยู่ตรงนู้น ล้มหนึ่ง
ตรงไหนล้ม
ตัวล่างล้มเหลือตัวในโกดังกับตัวทางเล็ก เหลือตัวในเนี้ยอีกตัวหนึ่ง กับตัวทางเล็ก
ต้องยัดว่ะ
พี่ซ้ำพี่ซ้ำ พี่จะนูเข้าไปนะ
โอเคพี่นุกวะ นุกเลยนุกเลยนุกเลย
หลังโกดังนู้นหลังโกดังนู้น หลังตรงเนี้ย ไอตัวในโกดังนี้น็อก ตัวโกดังเขียวน็อกเหลือตรงม้าเหลือง
Kill bonus.
เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย
RPG พี่ RPG ยัดเลย RPG ยัด
หมดปะ
หมด
แก
จ่ายตังค์มาจ่ายตังค์มา
ได้ตังค์มา
ออกไงวะ
ดึงได้ปะ
ได้
ขอบคุณครับครับ
ตรงนี้กระเป๋าห้านะใครเอาปะใครเอาปะ
เอ็กยาแดงปะ ที่เต็มแล้ว
เอาพี่
ปากันหมดแล้วเหลือ3ทีมแล้วไป ตามเสียงปืนไปเลย
ห้าทีมไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อเหรอเฮียเอ้ยกูอ๋อกูช่วยเหลือ3 sorry
<laughs>
เฮีย ลก นน
มีหนุก
ชาร์จ
ดับเบิลนุก
เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่มันนุกอีกตีนึง ชาร์จคุ้มไหมเนี่ย ถ้าจะเอาให้จบ พอตีนู้นเขาเสือกเราละ
อ๋อ ยิงมาจากฝั่งนั้น
เออน่ะข้างหน้ามีตัว
นี่
ขึ้นซ้ายดีกว่าโอมขึ้นซ้ายไปเล่นบนดีกว่า
เฮ้ย
ออกซ้าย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 ขึ้นไปเล่นด้านบน
หลังหินตีนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันวิ่งล้อมันไปอะล้อเนินนะมาก
เกาะในเกินอ่ะดิ ถ้าเหลือเอา ระวังนะในบ้านมี โดนปะ
ไม่โดน
หลังคานี้
หลังคาไหน มาร์กโดนใช่ไหม
นี่
มาร์กไหนมาร์กไหน
มาร์คสาม หลังคาพี่
พี่นุกละ
ไม่มีตรง
ล้ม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 
สาม ยัดปะ
เลยไปเด้ไปเด้
ว่าที่ล่างมาแจมอ่ะพี่เดี๋ยวมันวิ่งเต็มเลย
เอาไงงั้นยันแค่เนินก่อน
น็อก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  น็อกหนึ่งข้างนี้น็อก น่าไปสองอ่ะพี่ตีเหมือนกัน ไอ้เหี้ยนุก
โอมระวังโอมระวังเพราะว่าถ้าเราเข้าบ้านปุ๊บมันจะนุกใส่เราแน่เลย
มันลุกไปแล้วอ่ะน่าจะได้อยู่
แต่จะเข้าบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่
เล็กดูรอบๆให้หน่อยนะพี่จะเล่นกันบ้านกันก่อน ฝั่งนู้นเนาะ
นี่ทาง
ได้ปะตรงนั้นนะ
ได้ สุดยอดอ่ะสุดยอดเพื่อนสุดยอดสุดยอด เนื้อหน้าเล่นได้นะ
พี่ขึ้นมาเล่นให้ เนี่ยหน้าเนินเนี้ยหน้าเนินเนี้ยยิงกดเล่นได้อยู่
เจอน็อกโดนโดนโดน
เฮ้ยเอ้ยเล็กโดนเหรอ
โดนพี่มาแล้วตีนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง ชิดเล็กเหรอ
ใช่ใช่ใช่
วิ่งไปก็วิ่งไป
สองตัว
มีมุมดึงปะ
ไม่มีพี่ ยิงมาเลยได้อยู่มันอยู่เนินต่ำ มาร์กติดตัวด้วย
อีกตัวแถวเนี้ย
เล่นไปก่อนนะพี่จะดึงเล็ก
โหเล่นไม่ได้เลย มีตี้มันจะชิดอะ มันมีตี้จะชิดบ้านพี่
ชิดบ้านเหรอ
มันจะมีตี้ชิดบ้าน
ถอยมาหลังเนินก่อนได้ไหมพี่นุกบ้านได้พี่นุกบ้านได้
ใช่พี่
มีมาชิดแล้วใช่ไหม
มีเหมือนจะมีนะพี่เก็บนกไว้ก็ได้พี่
เล็กเราวิ่งขึ้นซ้ายนะ
ได้เลย
ผมกดไว้อยู่
เอายังไงให้พี่นุกไหม
มุมผมเล่นได้มุมผมเล่นได้ยังเก็บไว้ก่อน
โอเค
ไปดูตอนเข้าเดี๋ยวพี่ มุมผมเล่นได้มุมเนี้ยได้อยู่
เอาไงพี่นุกไล่เลยไหม
ได้นี่ก็ได้
ได้ โดน
อยู่ในบ้านตัวเดียว
นี่ตัวนึงพี่
คุมหลักคุมล่างไว้คุมล่างไว้
น็อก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 
โอเค
ขวาน็อกขวาน็อก เล่นหน่อยเล่นหน่อย
ขวาน็อกใช่ไหมเล็กคุมตัวบ้านไว้เล็ก
น็อกน็อก
พี่เล่นขวาให้
สวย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 
ตัวบ้านวิ่งออกแล้วนะโอ้ไม่เห็นว่าสโมกเพื่อน มันอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ตรงมาร์คสองมาร์คสองไปบ้านตัวเดียว
ตรงนั้นเคลียร์ป่ะโอม
ไม่ช้ำ เออ กดไปกดไป เข้าไป
มันวิ่งน่าจะเป็นหลังบ้าน
เฉยเฉย น็อกไปน็อกไปตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายตัวล่างหน้าตัวล่าง
ได้ยินเสียงอะอยู่ตรงพี่
ไม่ใช่
ผมไม่เห็นหน้าซัพพลายกู
อุ้ย7 คิวเฉย
เฮ้ย8 คิวเฉยวะพี่
โอ้
โอ้มันทำอะไรเลย
ขิงไก่ขิงใส่วะ
ได้ช่วยไปสองตัวแค่นั้นแหละ
<laughs> พลังมาวะ